สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับรายการ What When Where Why โดยกองพัฒนามาตรฐานบุคลากรด้านการท่องเที่ยว กรมการท่องเที่ยวค่ะ What When Where Why นะคะ จะพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องราวต่างๆด้านการท่องเที่ยวค่ะ เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ หรือเรื่องราวที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ หลังจากที่ทราบกันไปแล้วนะคะว่า เอส ดี จี หรือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนคืออะไร และการท่องเที่ยวช่วยให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนตามเป้าหมายข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ได้ยังไง ทั้งในเรื่องของการขจัดความยากจน การขจัดความหิวโหย การมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี และการศึกษาที่เท่าเทียม วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่เป้าหมายที่ห้าถึงเป้าหมายที่แปดค่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่าการท่องเที่ยวเข้าไปเกี่ยวข้องได้ยังไง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เป้าหมายที่ห้า บรรลุความเท่าเทียมทางเพศ พัฒนาบทบาทสตรีและเด็กผู้หญิง การท่องเที่ยวสามารถเพิ่มพลังให้แก่สตรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดหางานโดยตรง และการสร้างรายได้จากวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวและการให้บริการ นอกจากนี้ การท่องเที่ยวยังเป็นเครื่องมือในการเพิ่มการมีส่วนร่วมและการเป็นผู้นำของสตรีในสังคมทุกด้าน เป้าหมายที่หก รับรองการมีน้ำใช้ การจัดการน้ำและสุขาภิบาลที่ยั่งยืน ความต้องการการลงทุนด้านการท่องเที่ยวเพื่อจัดหาสาธารณูปโภคที่มีบทบาทสำคัญในการมีน้ำใช้ที่สะอาดและปลอดภัย นอกจากนี้ การใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพในการท่องเที่ยว การควบคุมมลพิษ และประสิทธิภาพของเทคโนโลยี ยังเป็นกุญแจสำคัญในการปกป้องทรัพยากรอันมีค่า เป้าหมายที่เจ็ด รับรองการมีพลังงานที่ทุกคนเข้าถึงได้ เชื่อถือได้ ยั่งยืน ทันสมัย ถึงแม้ว่าการท่องเที่ยวจะเป็นภาคส่วนที่ใช้พลังงานเป็นจำนวนมาก แต่ก็สามารถก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการเพิ่มสัดส่วนพลังงานทดแทนของพลังงานทั่วโลกได้ ด้วยการส่งเสริมการลงทุนในแหล่งพลังงานสะอาด นอกจากนั้น การท่องเที่ยวยังสามารถช่วยลดก๊าซเรือนกระจก บรรเทาภาวะโลกร้อน และช่วยให้ทุกคนเข้าถึงพลังงาน เป้าหมายที่แปด ส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต่อเนื่อง ครอบคลุม และยั่งยืน การจ้างงานที่มีคุณค่า การท่องเที่ยวในฐานะการค้าบริการ เป็นหนึ่งในสี่ของการส่งออกที่มีรายได้สูงสุดทั่วโลก ปัจจุบันอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมีการจ้างงานหนึ่งในสิบของการจ้างงานทั่วโลก นอกจากนี้ โอกาสการทำงานในด้านการท่องเที่ยวที่เหมาะสม โดยเฉพาะโอกาสการทำงานของเยาวชนและสตรี และนโยบายที่สนับสนุนความหลากหลายผ่านห่วงโซ่คุณค่าทางการท่องเที่ยว สามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกทางเศรษฐกิจและสังคมได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะมองภาพออกไหมคะว่าการท่องเที่ยวมีบทบาทยังไง เพื่อทำให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้งสี่เป้าหมายของวันนี้ได้ แน่นอนว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาติดตามกันต่อค่ะ สำหรับวันนี้ What When Where Why ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ